เนี่ยก็กินเขานี่ไม่ถาม
อ่ะ
วันที่สาม กุมภาของทุกปีเป็นวันที่อย่างนี้แม่หูอยู่บ่
บ่ฮู้แหล้ว
วันที่สามกุมภาของทุกปีนี่ เป็นวันทหารผ่านศึกนะครับ วันที่สามกุมภาของทุกปีทางรัฐได้จัดงาน วันทหารผ่านศึกร่วมจัดพิธีวางพวง มาลาที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับ ทหารผ่านศึกที่เคยทำประโยชน์เพื่อชาติประเทศเฮามา ก็จะมาร่วมตัวกันมาจัดพิธีวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึง ทหารผ่านศึกที่ไม่ว่าเสียชีวิตไปแล้วและก็ยังอยู่นะครับ เพื่อเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก วันที่สามของทุกปี ยินมาไม่เล่น
จะมีการสวนสนามเชิดชูเกียรติ
ฟังไหม
และจะมีดอกป๊อปปี้สีแดงเป็นสัญลักษณ์ของวันทหารผ่านศึก